Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
ยินดีต้อนรับ Medsters กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 นะครับ ของ Met All Generation ของเรานะครับ เราเริ่มต้นชั่วโมงกันด้วย Bad Dreams นะครับ จาก Teddy Swims Radioactive จาก Imagine Dragons นะครับ Birds of a Feather จาก Billie Eilish แล้วก็ When We Were Young จาก Adele นะครับ แล้วก็สำหรับ Met Interview ของเราวันนี้อย่างที่บอกว่ามีแขกรับเชิญมาอยู่กับเรา ตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วขอเสียงตบมือเสียงกรี๊ดให้กับ Wadfah ด้วย Wadfah อยากให้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวให้ Medsters ได้รู้จักกันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ Wadfah จาก Small Room Music ค่ะ
เย้โอ้โหวันนี้เราเมื่อกี้เราคุยกันคร่าวๆต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคือแบบว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันแต่เราคร่าวๆนี่เป็นคนที่เขียนเพลงเองนอกจากนั้นตัดต่อวิดีโอเองด้วย
<laughs>
คือแบบว่า
ใช่ค่ะ
one girl band ทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลยแล้วกันนะ
อืม
พอมาปล่อยเพลงครั้งนี้เมื่อกี้อย่างที่เราได้ถาม Wadfah แล้วว่าจริงๆ Wadfah ปล่อยเพลงมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแล้วก็รอบเนี้ยมันรู้สึกแตกต่างกับครั้งที่เราปล่อยเพลงผ่านๆมายังไงบ้าง
ก็รอบนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปกติจะทำเพลงแบบออกแนวแบบแรงๆแบบว่ามีแต่เพลงสนุกๆเพลงนี้จะเป็นเพลงแนวนุ่มๆ
อืม
soft ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ คิดว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วก็ คาดหวังว่าคนจะชอบกันค่ะใช่
ชอบกัน โอเคแล้วทำไมถึงต้องใช้ชื่อว่า Milky Way เพราะเราเป็นคนชอบเรื่องแบบดวงดาวเรื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วแค่แบบว่าเวลาแต่งแล้วมันรู้สึกเหงาๆก็เลยนึกถึงแบบจักรวาลรู้สึกนึกถึงแบบอะไรที่มันแบบไกลๆ
ไม่เลย อืม อ่า
ใช่
นึกถึงแบบ universe มองเข้าไปแล้วมันดูเวิ้งว้างเป็นดวงดาว่เป็นแบบ
ใช่ ใช
Milky Way เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าในเพลงเนี้ยมันพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
มันพูดถึงแบบว่าเรารู้สึกไม่สบายใจกับชีวิตช่วงนี้รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากจะหนีออกไปให้ไกลก็เลยแบบนึกถึงการหนีออกไปบนจักรวาลเพราะว่า
อืม
มันไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผื่อสักวันหนึ่งเราสามารถแบบว่า Space Tour ได้ถ้าอยากจะหนี
ใช่ใช่
อะไรบางอย่างจากแบบว่าบนโลกใบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนเป็นการชวนคนที่เรารัก
ครับ
หนีออกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วเขียนเพลงมานานเท่าไหร่แล้วอันนี้นอกสคริปต์นิดนึงอยากรู้ส่วนตัว
อืม ก็ตั้งแต่2021นั่นแหละค่ะ
2021เลยใช่ไหมแล้วแสดงว่าเราเป็นคนที่แบบว่าคือเริ่มอยากรู้ว่าเริ่มจากเมโลดี้ก่อนแล้วค่อยเนื้อหรือว่าเนื้อก่อนแล้วค่อยลงเมโลดี้
ประมาณนั้นค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนที่เขียนทุกอย่างพร้อมกัน
พร้อมกันเลย
ใช่แต่ว่าบางทีก็คิดเมโลดี้ก่อนแต่
ครับ
คือจริงๆอะอยากเป็นคนที่คิดเมโลดี้ก่อนมากค่ะแต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วมันแบบว่ามันมาพร้อมคำเลยอะไรอย่างงี้มากกว่า
ได้ครับแล้วจริงๆ Wadfah ชอบดนตรีแบบว่า ตัวดนตรีแนวไหนที่เป็นรู้สึกว่าเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นตัวตนเราที่สุด
ชอบแนว indie pop
Indie pop อืม
dreamy dreamy อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
dreamy dreamy หน่อย
ค่ะ
โอเค แล้วแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง Milky Way นอกจากไอ้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเรารู้สึกว่าอยากจะหลีกหนีอยากจะ escape ความอะไรก็ตามไปอยู่ในจักรวาลมันมีแรงบันดาลใจอะไรอีกไหมมีหรือมีเรื่องราวแบบ specific เป็นบุคคลหรืออะไรอย่างงี้ไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเอามาเขียนเป็นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เขียนค่อนข้างยากสำหรับวาดเพราะว่าปกติจะไม่เคยแต่งเพลงแบบช้าๆแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาเขียนประมาณแบบเดือนกว่าๆเลยนานมาก
ครับ แต่มันดูหวานๆเหมือนกันเนาะมันดูมีความแบบว่า
ใช่
dreamy dreamy อ่ะฟุ้งๆเออ
อืมจริงๆฟุ้งประมาณหนึ่งเลยค่ะแบบ
ครับ
ต้องใช้ตัวละครจินตนาการว่าแบบไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะค่ะ
อ่าฮะ เพราะค่อนข้างห่างไกลจากแบบ
ใช
ตัวตน่เราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แค่อยาก represent ให้คนเห็นอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเห็นไปแอบดู MV มาแล้วนิดนึงเป็นเหมือนอยู่ที่เกาหลีหมดเลยปะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่เกาหลี
คือตอนนั้นได้มีโอกาสได้ไปเล่นที่เกาหลีพอดีก็เลยแบบว่าโอเคถ่าย
ครับ
MV ด้วยละกัน
เออไหนๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ่ายอยู่กี่วันครับ
ใช่ ถ่ายวันเดียวค่ะใช่
วันเดียวเนาะก็คือไปเดินเดินไปก็กับเอากล้องแบบไปด้วยเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ หาเพื่อนทำแล้วก็แบบทำเลยชิว
เราใช้ MV นี้หรือเปล่าที่บอกว่าตัดต่อเองด้วย
ๆโอ้ตัดต่อเองด้วย
Oh my god เลิศมากอยากให้ Masters ไปดูนะเพลงนี้ Milky Way นะครับคือมันได้บรรยากาศแบบความแบบ dreamy dreamy จริงๆ แล้วก็ได้ vibe เกาหลีด้วยอ่ะ
เดินเล่นชิว
เออเล่าถึงการ featuring กับกีล่านิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ๆก็จริงๆเป็นแบบการคุยกันออนไลน์หมดเลยค่ะแล้วก็รอกันไปรอกันมาตอบก็สนุกดีค่ะแบบว่าไม่เคยทำงานกับศิลปินเป็นครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราเป็นยังไงมายังไงถึงแบบรู้จักกันได้ยังไงแล้วไปแบบเฮ้ยไปชวนกันอีท่าไหนถึงได้แบบมา featuring กันได้
คือตอนนั้นได้มีโอกาสไปเล่นงานเดียวกับเขาที่ไต้หวันค่ะแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็ไปดูไลฟ์เขาไปดูโชว์เขาอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ชอบมากแล้วก็เหมือนพี่ที่ไปด้วยก็ถ่ายวิดีโอให้พี่ลุงเจ้าของค่ายดูแล้วเขาก็ชอบ
อืม ครับ
เขาก็เลยแบบว่าอยากให้เรามาลองทำเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเค ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นโอกาสที่ดีเนาะถือว่าเราได้ไปเจอแล้วก็เอ้ยแบบ feat ด้วยดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะโอเคแล้วก็ทำให้เพลงมันก็เสริมแบบ layer อะไรบางอย่างเข้าไปเนาะเล่าถึงความยากง่ายในการทำเพลงนี้นิดนึงว่ามันแบบยากหรือแบบมันแตกต่างจากเพลงก่อนๆที่ทำมายังไงนอกจากที่บอกว่าปกติเราจะทำเพลงมันจะดูแบบแรงๆแบบเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเรื่องนั้นนะมีความยากง่ายตรงไหนบ้างไหมครับสำหรับเพลงนี้กับเพลงอื่นๆที่เคยทำมา
ใช่ อืม จริงๆแล้วมันยากตรงที่เราต้องทำเพลงเพื่อให้มีอีกคนหนึ่งมาเขียนด้วย
อืม
เหมือนกันแบบว่าเราก็แบบแอบเขินนิดนึงแบบว่าไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
พยายามเขียนให้มันแบบว่าดูเป็นเพลงที่จะร้องกันสองคนได้นั่นคือความแบบ challenging ของมัน
แสดงว่าเราก็เขียน part ของเราแล้วก็ส่วนเขาเขาก็ add ทีหลังอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมัน มีการ แก้ไขหรือปรับกันเยอะไหมกว่าที่จะออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่เราได้ฟังกันนี้แบบมีกันแบบเอ้ยแก้กันกี่รอบหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อืมมีแก้แค่เปลี่ยนคีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คือว่าเขาร้องเสียงแบบว่าคีย์ที่ว่าชอบอะมันจะต่ำหน่อย
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอเอาขึ้นมันคีย์ขึ้นมันก็ไม่ work ก็ต้องร้องคีย์เดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เป็นเรื่องการหาคีย์ที่มันพอดีทั้ง
ใช่ใช่
range ของสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับก็อยากให้โปรโมทหรือฝากอะไร กับ Medster ที่ยังไม่ได้ฟัง Milky Way หน่อยวันนี้แบบฝากได้เลยเต็มที่เลย
ก็ Milky Way เป็นเพลงที่แบบนุ่มๆ soft ๆแล้วก็มีความ groovy ด้วยเสียงเบสที่แบบ อ้วนๆอะไรเงี้ยค่ะก็ อยากให้ลองชิมค่ะเพราะว่ามัน แบบว่าค่อนข้างเรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกใหม่ใน วงการ เพลงสากลในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ อยากให้ลองขอฝาก Milky Way ด้วยนะ
อยากให้ลองฟังกันดูเนาะพูดง่ายๆเนาะถ้าเปรียบเป็นอาหารก็เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่แล้วก็คิดว่าน่าจะย่อยง่ายแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะไหนๆ Wadfah มาขนาดนี้อยากให้ลองร้องแบบว่า sample จากสัก hook หนึ่งให้ Medsters ฟังได้ไหมสำหรับ Milky Way
สักครู่นะคะ
ครับเคลียร์ throat เล็กน้อย
Get lost with me where we belong. Out of space we'll be singing moon song. Get close to me when the sun's gone. You holding me like a love song.
โอ้เสียงหวานมากเลยขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ Wadfah
ค่ะ
และนั่นก็คือ Milky Way นะ เดี๋ยวให้ Medsters ไปฟังกันได้เต็ม ๆ เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณ Wadfah มาก ๆ เลยยังไง ถ้าเกิดว่าออกเพลงหน้ามาฝากที่ Met107 ของเราอีกนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ Let's hear it Milky Way from Wadfah ครับ
I'm always
Met.